นี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ น็อตเบอร์สิบสี่หลวม อ่า นี่ก็หลวมนะครับ นี่ก็หลวมสามตัวแล้วนะครับนี่ตัวที่สี่หลวมนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้ดุมย่อนะครับ อ่าสเตอร์หลังนะครับน็อตเบอร์สิบสี่ตัวนี้นะครับพยายามเช็คนะครับ อ่า ขี่สักพักก็ขันขี่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็ขันนะครับลืมอย่าลืมเช็คนะครับนี่อย่างคันนี้นะครับ ขันไม่นานนี้เองนะครับนี่ พอจะขี่วันนี้นะครับดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มาจับน็อตดูนะครับโอ้โหทั้งสี่ตัวเลยนะครับนี่อ่ะ เป็นกันทุกคันนะครับนี่ ถ้าอยากให้ดีนะครับใส่น้ำยากันคลายเข้าไปเลยนะครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยนะครับนี่ตอนขี่ นะครับเสียงมันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ พอจะมาจอดรถจับดูนะครับโอ้โห ไปหมดเลยนะครับฮะ ขันทีนี้